สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้แอดก็ มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยกันบ้างครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นลุยคิงคัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีก็เป็นเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยครับที่เมื่อคืนนี้มีแข่งขันรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตซอลชิงแชมป์ไทยแลนด์ 2022 ครับ ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยก็แพ้กับอิหร่านไป 2-3 โดยแพ้แบบสุดมันเลยนะครับ อิหร่านขึ้นนำก่อน 2-0 และไทยก็มาตามตีเสมอได้ 2-2 ต้องบอกเลยว่าถ้าใครดูถ่ายทอดสดเนี่ยเกมมันมากนะครับ คือทีมชาติไทยตามตีเสมออิหร่านได้ 2-2 แต่ว่าสุดท้ายก็มาโดนอิหร่านยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกม ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับกับการเจออันดับหนึ่งของเอเชียทั้งรูปแบบการเล่น เพราะว่าเกมนี้อิหร่านเองก็ เล่นถึงลูกถึงคนครับเข้าหนักด้วยเล่นหนักด้วย เกมส่วนใหญ่ของไทยก็เลยไม่ต่อเนื่องครับ สุดท้ายก็โดนอิหร่านมายิงประตูชัยในช่วงท้ายเกม แต่เกมนี้มันมากนะครับ โดยหลังเกมครับคาร์ลอสเซซ่ากุนซือของฟุตซอลทีมชาติไทยครับก็ออกมาเปิดใจครับว่า วันนี้เราพยายามปลุกเร้าให้นักเตะทุกคนสู้กับอิหร่านอย่างสมศักดิ์ศรี เรากล้าเผชิญหน้าอย่างไม่กลัว และทุกคนก็ถือว่าสู้ได้ดี แต่ช่วงท้ายเราพลาดในรายละเอียดพื้นฐานที่พยายามเน้นย้ำมาโดยตลอด จริงๆ ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วกับรายละเอียดแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ไปแก้ไข แต่เกมนี้โดยรวมผมพอใจกับลูกทีมมาก และแน่นอนว่าเราต้องกลับไปวิเคราะห์ในหลายๆจุดกันอีก นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคาร์ลอสเซซ่าครับกุนซือของฟุตซอลทีมชาติไทยที่บอกว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมในเกมนี้ และนัดต่อไปจะเป็นการชิงอันดับ 3 ครับ ถามว่าอยากเจอใคร ซึ่งโค้ชก็ยังบอกเองนะครับว่าถ้าเป็นฟินแลนด์ก็ดีเพราะยังไม่ได้เจอเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ คือฟุตซอลไทยเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับฟุตซอลไทย แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือฟุตบอลเนี่ยแหละครับที่จะมีการจัดแข่งขันคิงคัพในวันที่ 22-25 กันยายน โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับภายใต้การคุมทีมของมาโนโพกิ้ง ที่มีมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีม เตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 48 พบกับทีมชาติมาเลเซียครับทีมอันดับ 148 ของโลก ในวันพฤหัสที่ 22 กันยายนนี้ ทีมชาติไทยก็ได้ประกาศรายชื่อ 23 คนออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมี 2 นักเตะจากเจลีกนำโดยชนาธิปสรงกระสินธ์และสุภโชคสารชาติเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับในรายการนี้ ส่วนทางด้านของอินชาวัฒน์วิรชาติเนี่ยไม่มีชื่อนะครับ ซึ่งก็มีตัวหลักหลายๆ คนและก็ขาดตัวหลักหลายๆ คน ผู้เล่นที่ขาดเนี่ยก็มีธีรศิลป์วรชิตชาวัฒน์ปกรณ์ทิสตองโด มาเรโอทอมเบียครับที่ไม่มีชื่อเลยในเกมนี้ แต่ผู้เล่นที่มาใหม่ครับเป็นแข้งจากชุดU23ก็มีทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่ได้ขึ้นชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองจริงๆครับคิงคัพในครั้งนี้ โดยมาดามแป้งเองก็การันตีครับว่าชุดนี้แหละเป็นชุดที่เจ๋งที่สุดแล้ว มีทั้งชนาธิปและก็สุภโชค ก็ต้องรอติดตามกันนะครับโดยเฉพาะฟอร์มของสุภโชคเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากที่กลับมาซัปโปโรเจ้าตัวเองก็บอกนะครับว่าอยากจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากซัปโปโรพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์และชนาธิปเองก็ยังยืนยันว่าจะทำให้เต็มที่กับทีมชาติไทยก็รอติดตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลคิงคัพที่จะแข่งขันกันในวันที่ 22-25 กันยายนนี้แอดก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับมาดูทางด้านของฝั่งเวียดนามกันบ้างครับหลังจากที่เห็นทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ 23 คนสุดท้ายในการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้โดยเวียดนามก็ตกใจครับว่าทำไมถึงมีชื่อชนาธิปสงกระสินซึ่งสื่อเวียดนามก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าถึงเวียดนามจะขาดกวางไฮและไทยมีชนาธิปก็ไม่มีอะไรต้องกลัวไทย ซึ่งหัวข้อเนี่ยก็ย้อนแย้งกับเนื้อหามากนะครับโดยเนื้อหาเนี่ยหลังจากที่อ่านก็ดูเหมือนว่าเวียดนามเนี่ยก็แอบกลัวไทยเหมือนกันซึ่งการที่ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อผู้เล่นคิงคัพในครั้งนี้ครับเวียดนามก็เซอร์ไพรส์ใหญ่เหมือนกันหลังจากที่มีชื่อของชนาธิปสงกระสินโดยสื่อเวียดนามก็บอกว่าไทยเพิ่งประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะร่วมแข่งขันคิงคัพ 2022 ในเดือนกันยายนซึ่งเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเพราะก่อนหน้านี้เมสซี่ไทยประกาศจะไม่ไปแข่งขันคิงคัพหรือแม้แต่ AFF ซูซูกิคัพปลายปีนี้โดยเหตุผลก็เพราะว่าชนาธิปอยากพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่ลงเล่นมากเกินไปในทุกระดับซึ่งเวียดนามก็ยังบอกอีกนะครับว่าเวียดนามเนี่ยค่อนข้างกังวลแต่ยังเน้นย้ำว่าเวียดนามไม่ต้องกลัวไทยกับชนาธิปแต่ถ้าชนะเล่นชิงแชมป์อาเซียนเขาจะเพิ่มพลังในการโจมตีของทีมชาติไทยเราควรจำไว้ว่าเมื่อเวียดนามชนะในปี 2018 ชนาธิปไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันและเมื่อชนาธิปลงเล่นกองกลางและแนวรุกของพวกเขาอันตรายเป็นพิเศษสำหรับทีมเวียดนามและแน่นอนว่าทีมเวียดนามของเราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องของชนาธิปมากนัก เพราะที่ผ่านมาเวียดนามก็พัฒนาขึ้นมากเช่นกัน เรายังมีกลุ่มนักเตะที่ฟิตและสมบูรณ์หรือผู้เล่นอายุน้อยหลายคนก้าวหน้าอย่างมากถ้ามีชนาธิปผมเชื่อว่าเราจะมีทางแก้ไขด้วยเนื้อหาของสื่อเวียดนามย้อนแย้งไหมครับหัวข้อเนี่ยก็บอกว่าไม่กลัวชนาธิปแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเหมือนกลัวๆยังไงไม่รู้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการที่มีชื่อชนาธิปเนี่ยเวียดนามก็กลัวนะครับร้องไอ้ยากันเลยทีเดียวซึ่งเวียดนามก็ไม่ได้มาเข้าร่วมในการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้คิดว่าน่าจะได้เจอกันใน AFF Suzuki ครับปีหน้าเนี่ยแหละครับรอติดตามกันได้เลย เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ